สวัสดีครับ มื้อนี้พานกต่อตัวใหม่ครับ ที่เอาน้ำพ่อแอ้มาครับ ที่ออกเทศเบิ้งนั่นแหละมื้อนี้ก็แล้วมาเทศเทียสองเป็นนกเสียงกลาง กุกเดียวครับบ่ไกลบ้านครับ นี่บ้าน โน่นบ้านครับ กล้องก็สีสลัวแน่ครับบ่แก้ง ตัวกล้องมันแตก ผมเอามาใส่ไว้ตั้งต้นดูนี่ครับ ขันบอลบอลบอลอยู่ขันดีดีครับ มื้อนี้เสียงเรียกเสียงหยังจักเป็นนี่หยังครับบ้านนี่ เงียบกิ๊บเลยครับอยู่ดีๆเศร้าขันครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับอาจารย์ นกผมคือดินครับนั่น โอ้คือเป็นแนวนี้เนาะบ้านนี่ เสียงนกป่ามาขันอยู่ต้นสูงๆนี่ครับ เพิ่งก็เรียกเพิ่งก็โยนหาเอาอยู่ แม่นี่หยังบ้านนี่ มันคือบ่ปากนกขันดีๆครับ โอ้ยคือเป็นจังซี่บ้าน เอ้า พะเนียดลั่นอยู่ครับ แมวบ้านนี้ยังดิ้นครับบ้านนี่ตายตายตายนกผมบ้านนี่ โอ้ยแม่นนกอีหยังมาเข่านอกบ้านนี่ครับ นี่ วันนี้ยินเสียงเหียกเสียงคู่ได้ขันอยู่ดีๆหยุดจุดโลด โอ้ย คือเป็นแนวนี้นอกบ้านนี่ หมานนกอีหยังนอกครับบ้านนี่ เดี๋ยวหยุดภาพเดี๋ยวเอานกลงมาให้เบิ้งครับแม่นนกอีหยัง โอ้ย คือเป็นแนวนี้นอกบ้านนี่พ่อแอ้เอ้ย ถือนกอีหยังนอกบ้านนี่ <laughs> ครับอาจารย์เอาลงมาแล้วครับเบิ้งเอาเด้อบ้านนี่เบิ้งแน่ครับพุ่น โอ้ย เอาออกมาคือเป็นแนวนี้นอกบ้านนี่ นกกระปูตาแดงครับ มันมาจังไดโอ้ย ขันอยู่ดีๆหยุดวะนี่ไหม ผมว่าอยู่เสียงห้องปูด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 อยู่ในป่าอ้อยนี่ มาถืออีหลี โอ้ย พูดอ่ะ คาบพะเนียดอยู่เฮ็ดจูรูอยู่บ้านนี่ โอ้ย เดี๋ยวจะปล่อยเพิ่นครับ เอาล่องขึ้นวีมันสิขันให้ผมบ่บ้านนี่ โอ้ยมาจังไดเว้ย สร้างเป็นเว้ยเจ้าก็ได้ หัวขันบ่บ่บานนี่ ที่ได้ถามพ่อแอ้แล้วว่ามันเคยถือนกกระปูดบ่ <laughs> โอ้ยพันในโซลี่ล่าอยู่ครับ พ่อสิงตาแดงก่อน โอ้ย สร้างเป็นเว้ย โอ้เดี๋ยวขออนุญาตปลดเพิ่นปล่อยก่อนครับผม
ครับ สวัสดีครับทีมงานอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อย มื้อนี้เสียเท่าสายแห้ว มาผู้เดียวครับ ไปกับหมู่บ่ค่อยหมัน แพ้คนหมานหมู่ ไปยามใดก็มีแต่แห้วกับแห้ว นกตอมันเก่งปานใด เรียบร้อยครับแห้ว แต่มื้อนี้มาผู้เดียวครับมื้อนี้ พาเจ้าเสือน้อยมา นกริ้วเสือน้อยครับใส่ไว้พูนครับกกเสียกครับ มีนกเสียง กลางๆมา ห่วม บ่พอข้าวครับโดดตับเลยครับ มาผู้เดียวมานี่ครับปานตัวนี่อย่างนี้ ไปกับหมู่แล้วโอ้ยบ่ได้แห้ว ไปครับไปเบิ่งนำกัน ครับเลยบนเสียงกลาง เสียงกลางครับ ตัดแต้มแล้วเด้อลองไพ่เอ้ย ลองไส้คุยหน่อยเอ้ย เสือน้อยจัดแล้วโอ้ย ภาพมัน ซ่อนแสงเด้ เจ้าเสือน้อยจัดแล้วเด้อ พี่น้องเอ้ย ถ้าได้ปลดเบิ่งอยู่โอ้ลายปีงามตัวละ อยู่สี่ละอยู่ผู้เดียวมันบ่มีผู้ใดปลดเด้ เฮ็ดจึงจึงอยู่ปานแล้ว เสียงกลางขึ้นครับตัวนี้ อารมณ์จักมีบ่มีหรอก นกกุกเดียว สิมาหาจักสิมาบ่มาดอกใส่ถาเพิ่น อ่ะ เจ้าเสือน้อย เรือเสือเล็กนะครับ เป็นนกริ้วเฟื่องครับ อารมณ์จัดจัด สวัสดีครับ ฝากไว้สักเมียด้วยพี่น้องเด้อมาผู้เดียวปานตัวพี่น้องเอ้ยไปก็มูแล้วโอ้ยแห้ว